สวัสดีครับทุกคน วันนี้อาร์มก็จะมาแนะนำซีรีส์วายกันอีกแล้วนะครับทุกคน ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 เนาะ ก็วันนี้จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องเกียร์สีขาวกับกาวน์สีฝุ่น เป็นผลงานของค่าย GMMTV ซึ่งจะ on air ในวันที่ 14 กันยายนนี้ ซึ่งก็คือเดือนหน้านะครับทุกคน สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV นิยายของเรื่องเกียร์สีขาวกับกาวน์สีฝุ่นจะมีอยู่ 3 เล่ม แต่งโดยพินต้า ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เซนบุ๊ก ราคาประมาณ 200 แต่ว่าจะไม่เกิน 300 บาท เนื้อเรื่องก็จะเป็นหมอไปนักศึกษาแพทย์ที่ฉลาดหลักแหลม แต่ไม่ศรัทธาในความรักกับอีกนักศึกษาวิศวะที่จะกลับมาทวงสัญญาของเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกียร์สีขาวก็ต้องคู่กับกาวน์สีฝุ่น ซึ่งคนที่รับบทอิดจะเป็นมาร์ค ปาหุณ จิยะเจริญ เป็นหนุ่มนักศึกษาวิศวะเจ้าของดีเกียร์อดีตเป็นหัวหน้าชมรมกีฬาของโรงเรียน ส่วนไปรับบทโดยวินภวิน นักศึกษาแพทย์ฉลาด อดีตเป็นหัวหน้าชมรมฝ่ายวิชาการ เรื่องราวความรักของพวกเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวาย เพราะทั้งสองคนเป็นคู่อริกัน แต่โชคชะตาก็นำพาให้ทั้งสองคนนั้นได้กลับมาเจอกัน เพื่อทวงสัญญาแห่งเกียร์สีขาวและกาวน์สีฝุ่นนั่นเอง ซึ่งก็บอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ควรพลาดกันแน่นอนนะครับทุกคนก็สามารถติดตามเราชมได้ในวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับทุกคนก็อดใจรอกันอีกนิดหนึ่ง ซึ่งก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนกับการแนะนำซีรีส์ EP ที่ 3 นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องอาร์มด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้อาร์มก็ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย